ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เอกหทัยพนมอุปถัมภ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นผู้เข้าประกวดข้าราชการดีเด่นประเภทผู้อำนวยการกลุ่มงาน ความใฝ่ฝันในวัยเด็กเมื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ตามคุณพ่อไปที่ว่าการอำเภอสระแก้ว และได้พบกับข้าราชการหญิงคนหนึ่งแต่งกายด้วยชุดสีกากีหอบแฟ้มเสนอกองโตพร้อมรอยยิ้มที่ประทับใจและนั่นคือแรงบันดาลใจให้อยากเป็นข้าราชการ และแล้วกรมการพัฒนาชุมชนก็ทำให้ฝันเป็นจริงเมื่อกรมการพัฒนาชุมชนเรียกบรรจุเจ้าพนักงานธุรการสองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นับถึงปัจจุบันรวม สามสิบ ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาผู้อำนวยการเอกไทยพนมอุปถัมภ์ได้สร้างความประทับใจกับผู้ร่วมงานอย่างไรเราไปฟังกันเลยค่ะ ความประทับใจของผู้บังคับบัญชา
ผมนายสิริวัฒน์ พินิจพานิช รองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่น ได้ทำงานร่วมกับ นางเอกไทยพนมอุปถัมภ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น ก็มีความประทับใจหลายเรื่องนะโดย เริ่มแรกเลยเนี่ยรู้จักกับคุณเอกไทยมาตั้งแต่สมัยเป็น ข้าราชการชั้นผู้น้อย จนกระทั่งบัดนี้เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็มีความประทับใจเขาก็ยังเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายที่สำคัญก็คือความ ขยันหมั่นเพียรความทุ่มเทในการทำงานของคุณเอกไทยเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ ความที่มีมนุษยสัมพันธไมตรี นะครับกับ เพื่อนร่วมงานก็ดีกับผู้บังคับบัญชา กับหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เห็นเขามีความ การทำงานที่มีความ ตั้งใจแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดียิ่งนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือ การครองตนครองคนและครองงาน นะครับของ เอกไทย พนมอุปถัมภ์นี่ก็เป็นคนที่ปฏิบัติได้อย่างดียิ่ง นะครับ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับการทำงานเห็นความสำเร็จหลายเรื่องนะครับที่ ท่านผอ.เนี่ยได้ทุ่มเทและก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น งานนโยบายของรัฐบาล งานนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและที่สำคัญก็คืองานนโยบายของจังหวัดโดย เป็นวาระของจังหวัดนั้นเนี่ยคุณเอกไทยก็ได้รับผิดชอบและทำงานได้อย่างดียิ่งประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะ ก็ขอชื่นชมครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเอกไทยในการที่จะเข้าประกวด ข้าราชการ ผู้อำนวยการกลุ่ม ดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชน
ความประทับใจของพัฒนาการอำเภอ
ผมวิพลศรีเลิศพัฒนาการอำเภอโนนศิลาครับขอสนับสนุนท่านผอ.เอกทัยพนมอุปถัมภ์ท่านผอ.กลุ่มงานส่งเสริมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นเป็นข้าราชการดีเด่นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าท่านผอ.มีความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ที่ดีแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานที่จะทำให้งานประสบความสำเร็จนะครับท่านผอ.ท่านลงไปช่วยในระดับอำเภออำเภอผมเนี่ยในเรื่องของกองทุนพัฒนาบาทสตรีเนี่ย ก่อนที่ท่านจะลงไปหนี้เกินกำหนดชำระของผมอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอท่านลงไปกับทีมงานไปสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วทำให้หนี้ของผมนี่เหลือเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบแรกและก็ในส่วนรอบที่สองเนี่ยท่านก็ลงไปอีกซ้ำอีกรอบนะครับทำให้หนี้เกินกำหนดในเรื่องของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอโนนศิลาเนี่ยเหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับและจนในสุดท้ายนะครับก็อยู่ที่เป้าของกรมคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมจึงสนับสนุนให้ท่านผอ.เอกทัยพนมอุปถัมภ์เนี่ยเป็นข้าราชการดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ความประทับใจของนักวิชาการพัฒนาชุมชนและพัฒนากร
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุชาสิริจันชื่นนะคะเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะสังกัดกลุ่มงานส่งเสริมนะคะวันนี้ก็มาส่งเสียงแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ประกวดข้าราชการดีเด่นนะคะหัวหน้าเอกทัยพนมอุปถัมภ์นะคะในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะคะที่เคยอยู่ร่วมงานกันทั้งสองกลุ่มงานก็คือกลุ่มงานประสานแล้วก็กลุ่มงานส่งเสริมนะคะก็หัวหน้าเป็นคนที่ มีภาวะผู้นำค่ะตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นไอดอลสำหรับ หลายๆคนนะคะก็คือวางแผนการทำงานให้ลูกน้องนะคะกำกับดูแลแล้วก็ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นในยามที่ หมด passion หรือว่าเรื่องครอบครัวเรื่องงานนะคะหัวหน้าก็จะเป็นคนผู้ที่ปลุกกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจลูกน้องได้ดีมากเลยค่ะขอสนับสนุนค่ะ
สำหรับโครงการอบรมการใช้งานระบบ e สารบัญนะคะ ที่ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นได้จัดทำขึ้นนะคะ โดยเชิญวิทยากรจากส่วนกลางนะคะมาอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ทุกอำเภอนะคะทำให้ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการทดลองใช้งานจริง แล้วก็มีเกิดความเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนแล้วก็สะดวกนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็แท็บเล็ตรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ สามารถใช้งาน ในพื้นที่แล้วก็ถือเป็นการ ใช้ที่ง่ายใช้งานที่ง่ายขึ้นนะคะ
ความประทับใจของกลุ่มและองค์กร
นางทัศนีศรีโสภานะคะเป็นหัวหน้าขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่น ตลอดเวลาที่ได้ทำงานต่อมานะคะในงานของงานของสตรี ต่อจะเตรียมงานเตรียมทุกอย่างมาอย่างเรียบร้อยนะคะ ทำการบ้านมาอย่างดีเยี่ยม มันก็สะดวกในการที่คณะกลั่นกรองจะเข้าไปทำงาน ก็ได้รู้มาก่อนแล้วก็ไม่ต้องยากอะไรเลย ตลอดเวลานะคะตรงอยู่ที่ต่ออยู่ด้วย ถึงมันจะเป็นเวลาที่สั้นนะคะ แต่ก็ได้รับความร่วมมือ จากจากลูกสาวคนนี้เป็นอย่างดี แม่ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะคะ จากแม่ที่เป็นห่วงลูกค่ะ